แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน้า 8 แบบฝึกหัด 1.3 ข้อ 1 เติมคำตอบพร้อมเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง ข้อ 1 ตัวประกอบทั้งหมดของ 17 ได้แก่ 1 และ 17 มีตัวประกอบเพียง 2 ตัว เพราะฉะนั้น 17 เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบเพียง 2 จำนวนคือ 1 และ 17 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ